สาว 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 ไหล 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 สาวหาปลาครับ สาวหาปลา ว่าจะได้ปลาไหม สาวไปเรื่อย สาว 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 แล้วก็ดึงมา ดึงมา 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 เอ้า หลุด อ๋อ เกือบหลุดนะครับ เกือบหลุด สาว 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 ได้อีกหนึ่งตัวแล้ว ปั๊บ โอ้ วัน ทู ทรี โฟร์ สี่โตแล้ว มุย ปี ใบ บุญ ปรัม โอ้ ได้บุญโตแล้วครับ สวัสดียามเช้าครับ คุณผู้ชม วันนี้วันหยุดสุดสัปดาห์ แวะมานาครับ ข้าวกำลังตั้งท้อง นาข้าวอินทรีย์นะครับ กำลังตั้งท้อง อันนี้จะมาหว่านเสริมรวงนิดหน่อยนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ จะมาหว่านเสริมรวง โอ้ หอยหลายแท้ตอน หอยเพียบเลยครับ หว่านเสริมรวงนาข้าวนะครับ กำลังออกรวงเลยนะครับคุณผู้ชม ทำนาข้าวอินทรีย์ จากแรกๆ มันก็จะเหลือง แรกๆ ไม่มีน้ำแล้วก็ข้าวไม่แตกกอ ก็หว่านปุ๋ยอินทรีย์ไปสองรอบนะครับ ยามเช้าๆ ครับ ปีนี้ไม่แน่ใจว่าราคาข้าวจะเป็นเช่นไรนะครับคุณผู้ชม แต่เกษตรกรคาดว่าปีนี้ราคาข้าวน่าจะดีนะครับ น่าจะดี โคกหนองนา นี่หน่อไม้กิมซุง มีออกไหมวันนี้ ยังไม่ออกนะครับ เถียงนาน้อย ยามเช้าครับ ครับคุณผู้ชม วันนี้ไม่ได้มานอนเถียง แต่ ข้าว ได้เกี่ยวแน่นอนครับคุณผู้ชม นะครับ บรรยากาศอ๋อผักตบ นะครับเขียว ธรรมชาติ ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ โคกหนองนาโมเดล นะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับเดี๋ยวพบกันใหม่ช่วงคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม ยามเช้าเช้า มาใส่มองนะครับเอาปลาไปต้ม ครับอันนี้คือปลานิล ปลาธรรมชาติสดสดใสๆขาวๆ นะครับสดๆเลยเดี๋ยวจะไปย่าง นะครับที่โคกหนองนา ทั้งหมดมี2บ่อ2คลอง2นาแล้วก็เกษตรผสมผสาน นะครับ ตัวใหญ่ครับปลานิล น่าจะได้หลายตัววันนี้นู้นมองยาวไปถึงนู้นครับ ยาวไปถึงนู้น มอง7เซน นะครับคุณผู้ชมมอง7เซน โอ้กล้องวงจรปิด กันขโมยได้ด้วย เถียงนาน้อย นะครับเพราะว่าต้องดูแลแผงโซลาร์เซลล์ นาข้าว นะครับ พอทางออกบ่ล่ะตอน ตัวใหญ่ด้วยเนาะ นี่ครับปลาธรรมชาติ ปลาธรรมชาติปลานิล มันก็จะออก แม่ ออกลูก ไปเรื่อยๆนะครับ ออกแม่แพร่ลูกไปเรื่อยๆ แต่ดูว่าจะได้กี่ตัวเช้านี้ ตัวนี้กำลังพอย่างเลย ตัวใหญ่ๆ จิ้มแจ่ว จิ้มแจ่วกินผักปลอดสารพิษ น้ำจิ้มรสเด็ด เอ้นี่ โอ้ ตัวนี้ ตัวแม่ว่าตอนนี้ นี่มันมีมองนี่ เบิ่งยังไงวะ อาจจะเป็นตัวแม่เนาะ จะ ถอดยากหน่อยนึง เพราะปลามันตัวใหญ่ ออกแล้ว นี่ครับ โอ้โห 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 สาว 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 มาอีกแล้วหนึ่งตัว ตัวนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ไม่ถึงครึ่งโล สาว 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 กำลังพอทอดเลย ทอดแบบกรอบๆนะ โอ้โห สุดยอดเลยเนี่ย ทอดแบบกรอบๆ นะครับ เนื้อมันจะขาวแบบ เพราะน้ำมันสะอาดครับ เนี่ย คุณผู้ชมดูน้ำนะครับ น้ำจะสะอาดแบบ หากินธรรมชาติเงี้ย ปลามันก็เลยอร่อย เนื้อแบบหวาน หวานนุ่มอะฮะ หวานนุ่มอร่อย ครับ แป๊บเดียวเราก็ได้กินนะครับ โคกหนองนา นั่นอีกฝูงหนึ่งครับ ฝูงหนึ่ง ฝูงหนึ่ง ฝูงใหญ่เลย ไปแล้ว ไปแล้ว นี่ครับ ปลาสลิด ปลาสลิด นะครับคุณผู้ชม ก็ความสุขนะครับ เกษตรพอเพียง พออยู่ พอกิน พอประมาณนะครับ ไม่ต้องไปซื้อนะครับ เมื่อก่อนตรงนี้ทำนาอย่างเดียว พื้นที่ 5 ไร่นะครับ เดี๋ยวนี้ก็มีผสมผสาน มีโคก มีหนอง มีนานะครับ นู่นนะครับ ข้างบนเป็นนาข้าว สุดยอดมากเลย ข้าวงามงามคุณผู้ชมนะครับ งามแบบธรรมชาติ เพราะเราใช้แบบอินทรีย์ครับ ใช้แบบอินทรีย์นะครับ อินทรีย์ 100% นะครับ ดินดี จุลินทรีย์ เดี๋ยวผมจะจับปลาต่อก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปย่างกินแซ่บๆครับพี่น้องนะครับ ย่างกินแซ่บๆ คลิปนี้ลาไปก่อน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องสามโพธิ์แดง ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ My God My God ตัวนี้โตใหญ่ โตใหญ่ มองเกือบขาดเลย ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ ปลานิล ปลานิล มวย ปี ใบ ปูน ปรำ ปรำโต ปรำโต ห้าโตแล้วพี่น้อง นะครับ one two three four five five ห้าโตแล้วพี่น้อง ห้าตัวแล้ว เดี๋ยวจะไปย่างครับ สดๆ จะไปย่างกินแบบสดๆ ย่างสดๆ อร่อยอร่อย นี่